สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วใน Devil May Cry 3 Special Edition เนาะ ก็มาอยู่กันใน mission ที่ 5 เราก็ ไป เดี๋ยวขอเข้าต้นไม้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเล่น <laughs> ไหนดูซิ นี่ มี windmill กับ revolver revolver นี่แรงมากเลยเนี่ย แต่อยากเก็บ Red Orb ไว้ ซื้อกับ Air High อ่ะ งั้นเอา windmill อันนี้มาก่อนแล้วกัน item โอ้ เศษ Blue Orb เหลืออีกหนึ่งก็ครบแล้ว โอเค อ่ะ เล่นกันเลย ขอบใจสำหรับการพังล้อให้ฉันหน้าเจ้าปีศาจตัวน้อย และยินดีต้อนรับสู่นรก โปรดรับของขวัญของฉันไว้ด้วย อย่าถ่อมตัวไปเลย เอาไปสิ หลังจากนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม คือยังไงก็ไม่ชอบเสียงเจสเตอร์อยู่ดีอะ คือส้นตีนมาก โอ้โห เกลือ
Well, isn't that special?
ก็ไม่พิเศษขนาดนั้น
To be honest,
พูดตามตรง
I'm expecting something a little better than this.
ฉันคาดหวังสิ่ง ที่ดีกว่านี้ นิดหน่อยอะนะ แล้วเลือดก็เป็นเลข5 <laughs> มา ฉันรู้ทริคแล้วที่พวกนกเวน มา ขอใช้สมาธิในการเล่นนิดหน่อยนะทุกคน พอเวลามันมาเยอะๆแล้วแบบ มันลนอะ โอ้ยโอ้ย คือไม่หวังเอาสไตล์แล้วจริงๆ <laughs> ขอแค่ผ่านก็พอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลืมไปอ่ะ ไอ้นี่ตอนที่มันยังเป็นตัวแดงๆ อ่ะ ใช้ปืนยิงอยู่อย่างเงี้ยแหละ มา ไอ้นกเวน มา โอ้ เซเบรัสเร็วกว่า โอเค โอ้โห อือหือ มารู้ทริคแล้วรู้ทริคแล้วมา แยกร่างอีก2ตัว โอ้ เต้รีบวิ่งเร็ว โอเค เอออีกตัวหนึ่ง โอเคมา เป็นตายแล้วเย่ มันคืออันหยังอ่ะ โอ้สู้กับเจสเตอร์ My God ใช้รีเบล โอ้ลืมไป นี่ โอ้ย ต้องหลบ ต้องหลบ โอ้โห พอเหอะโอ้ย คือต้องดูดีๆอ่ะเดี๋ยวมัน ไอ้นี่ใส่แล้ว จบเลยนะ โอ้โหโหตกใจ คือเจสเตอร์แพ้นี่เหรอเนี่ยแพ้ เซเบรัสเหรอ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหตีไม่ทัน อึดแหละ โอ้ย คือ โอ้ยอยู่เฉยๆได้มิโอ้ยตาย เอือ โอ้ยเจเตอร์พอเหอะจริงๆ โอ้ยตายสักทีเหอะจริงๆขอเหอะตายสักที เลือดกูเหลือกระจึงนึงเนี่ย คืออุแหละ
Welcome to hell!
มา เอ้ยลืม โอ้เจสเตอร์รีบๆตายเหอะจริงๆขอร้อง โอ้โห มารอบแรกก็ปล่อย3ไอ้นี่เลยเหรอ โคตรขี้โกง โอ้โห เจ็บนะเนี่ย โอ้ย รู้งี้ไปเปลี่ยนเป็นพิกเตอร์มาดีกว่าจะได้เร็วๆ โอ้ย โอเค คือพลาดมากเลยอะที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นพิกเตอร์มาคือลืมไง โอ้ยปล่อยมาเยอะเกิน ให้กูพักบ้างเถอะเออเอือ เออ โอ้ย อุ้ยโอ้โห ไม่ทัน ไม่เคยอ่านเจสเตอร์ออกอ่ะจริงๆ อุ้ย โอ้ยจะกดกระโดด ไม่เป็นไรอีกนิดนึงเจสเตอร์ก็ตายแล้ว ตายได้ทีเหอะตายเหอะตายเหอะจริงๆโอ้ยไอ้กระจึงดึงเนี่ย เข้าหน้า ตายเออ โอ้ยเหนื่อย คือเกลียดแบบเกลียดตัวนี้มากจริง ไม่ชอบเลย คือมันเล่นขี้โกงทุกอย่างอ่ะเออ โอ้ยเหนื่อยโว้ย โอเคไป ประตูเปิดแล้วไป เอ้ากระโดดไม่ขึ้น เราต้องไปตรงไหนเนี่ยลืมไปเลย เอาประตูเปิดแล้วต้องไปตรงไหนต่อ โอ้ยกระโดดนี่มันขึ้นหน่อยดิ โอเค เอเลดเฟอร์ลัม เราออกข้างนอกดูก่อนไม่รู้ว่าไปตรงไหน เดี๋ยวเราเก็บไอ้หน้ามาแล้วใช่ไหม ต้องขึ้นไปตรงไหนอะ เอ๊ ต้องขึ้นไปชั้นบนสุดปะ จำไม่ได้อ่ะอ๋อนี่ไง ยูทเรียบร้อย ลืมไปเลยว่าครั้งที่แล้วเก็บไอเทมมา <laughs> ลืม ทางเปิดไปเอา ไอเทมอีกหนึ่งชิ้น พร้อมมี ที่กระโดดให้ โอเค ใช้เวลาใช้กระโดดอย่างนี้เลยแล้วกันขี้เกียจ เดินบันได เดี๋ยวนะมันต้องไปตรงไหนนะลืม มันต้องไปตรงไหนวะอ๋อข้างบน ใช่ไหมข้างบนใช่ไหมฉันก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยลืม ไม่เป็นไรเดี๋ยววนหาก็ได้ เสียเวลานิดนึง ไม่ใช่ขึ้นข้างบน โอ้ยกระโดดไม่ขึ้น อย่ามีแอร์ไฮก็เพราะอย่างเงี้ยแหละมันกระโดดไม่ค่อยจะขึ้น เป็นไหนอ่ะอ๋อข้างบน เดี๋ยวแหละ เราก็ไม่รู้ลืมไง โอเค ได้ เวจูล่า ใช่ไหมอ่านนี้ใช่ปะ เป็นสามง่าม เอาไปปัก ห้องแรกใช่ปะห้องแรกที่เราเข้า ไปทางโน้น โอ้ย กระโดดไม่ค่อยจะขึ้นเลยมันเป็นอะไร โอเค มาถึงแล้ว ชึบ โอ้โห โอ้ยวินมิวก็มีประโยชน์นะเนี่ยแต่ไม่เคยใช้ มันเป็นเกาะได้อะ โอเค ถึงแล้ว ถึง โอ้ย ถึงแล้ว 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 ไป มาแล้ว เอากดผิด โอเค ยูทเวจูล่า มันมี3ง่ามมันเนี่ย โอเค เรียบร้อยปัก ไม่เกิดอะไรขึ้น เตะแม่งเลย <laughs> เถื่อนมาก มาเอาอีกหนึ่งไอเทม โอเค มันคืออะไรกัน Soul of Steel อีกแหละ <laughs> โอ้ย เอาไอตัวธนูลงก่อนเลย อันดับแรก มา ตายก่อนเลยตัวแรกมึงอะ เอ้ย ไปไหนละ อื้อหือ แสกหน้า อ๋อ มีตัวนู้นอีกตัวหนึ่ง โอเค เอา มันบังคับยาก โอ้ 3ตัว มันอะไรกันเยอะแยะ โอ้โห แสกหน้า อื้อหือแหละ มา โอเค แล้วตัวสุดท้ายแล้ว ไม่หมดอีกเหรอ เหลือตัวไหนเนี่ย ตัวไหนอะ โอ้โห อยู่นี่ ลงมาดิ ตรงนี้มันก็ โอ้โห ขยับยากด้วยนะ โอเค Soul of Steel เหรอ มันต้องไปประตูเขียวใช่ไหม โอ้ย บังคับยากจังวะ ประตูเขียว โอ้ย เออ โอ้โห ที่จะเติมเลือดเมื่อกี้นะมึงนะ ประตูเขียวอยู่ชั้น3ใช่ไหม เนี่ยอยู่ชั้นเนี้ยใช่ปะ ไม่ใช่ อยู่ตรงไหนวะลืม โอ้ย คือต้องเข้าใจว่ามันเป็นเกมเก่ามุมกล้องมันก็ จะแบบไม่ได้ดีเลิศเลอขนาดนั้น อยู่ไหนเนี่ย ไป อยู่สักหน่อย อ๋ออยู่ข้างบน นี่อยู่นี่ โอเค ผ่านตรงนี้ไปได้มั้ง ใช่ไหม มาแล้ว มันเขียวใช่เขียวดีได้ถูกแล้ว โอ้ย โอเคถึงแล้ว ก็คือ ไม่โอเคโหนึกว่าจะตก มา ตรงนี้เหรอ โอ้เดี๋ยวตรงที่เราฟันตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขอตัดเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา โอเค ได้ blue fragment มาแล้ว แล้วก็ได้ blue orb 1ชิ้น เพิ่มเลือดมากระจึงหนึ่งกระจึงหนึ่งเดียวจริงๆแค่หลอดเดียว Use Soul of Steel โอเค แค่ช่องเดียวมันก็ไม่ได้มากมายหรอกถ้าเกิด แบบว่าสองเขาเรียกนะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ หลายๆช่องพูดว่าหลายๆช่องแล้วกันมันจะดีกว่านี้ โอเค มาโถงโอ้โหโถง ไม่โถงมันกว้างจังล่ะ น่ากลัว ต่อกัน น่าจะใกล้เจอบอสแล้วละมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิด ใกล้เจอบอสแล้วใกล้เจอบอสแล้ว คือมันจะเป็นศัตรูแบบว่าให้เราแบบ ไล่มันลงอ่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลิฟต์มันจะตก เนี่ยก็เพราะอย่างเงี้ย พวกมึงนะพวกมึงนะพวกมึง โอ้ยอย่ามากันเยอะได้ไหม เนี่ยลงไปเลยเนี่ยพวกมึงเนี่ย โอเคถึงชั้นบนแล้ว ค่อนข้างที่จะมีสมาธิกับการเล่นมากจริง โอ้ย คือมันไม่ได้ทุกคนเพราะศัตรูมันเยอะมากแล้วเราก็ต้องแบบ ใช้สมาธิอะ โอเค ถึงหน้าห้องบอสแล้ว เออ ก่อนไปสู้บอสเหรอ จำไม่ได้แล้วว่าเสาต้นไหนมันมี red orb อยู่อะ ใช่ต้นนี้บัว ไม่ใช่ แสดงว่าต้นนี้ดิ ไม่ใช่ คือมันจะมีอยู่ mission หนึ่งอะที่เสามันจะมี red orb ซ่อนเอาไว้ โอ้ย ทำลายข้าวของ โอ้ได้เลือดเพิ่ม โอเค กดผิด ดูสไตล์หน่อย ไม่เดี๋ยวนะ Sword Master มันเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย เลเวล1วะ โอ้ยยังไม่เต็มเหมือนเนี่ย Sword Master ดู information หน่อย โอ้ยอีกนิดนึง โอเค action ในไฮ20,000ได้10,000สปริงเกอร์1แอคนี่ลูด้าแพ้อะไรอะดิจำไม่ได้แล้วอะ4,000ไม่มี item เลยเหรอ โอ้ item เกลี้ยงตัวเลย ซื้อติดตัวไปสักอันหนึ่งก็พอแล้วมั้ง เอาเป็นแบบ ไซส์ L ไปเลย โอเค คือซื้อหนึ่งครั้ง rate เอาก็จะเพิ่มทุกครั้ง โอเค ไป cutscene ห้องพอสแหละ ดูนั่นสิพี่ชาย ที่ผ่านมานานแล้วนะ ในที่สุดก็มีเพื่อนมาสักที ข้าเห็นแล้ว เราต้อง entertain แขกของเรา ถูกของเจ้า เราต้องเป็นเจ้าบ้านที่มีน้ำใจ เราควรจะทำอย่างไร ข้าจะไปรู้ได้ยังไง เราต้องทำอะไรสักอย่างสิ พี่ชาย แขกของเรากำลังถอนหายใจ ถอนหายใจ อะไรคือการถอนหายใจ ก็ถอนหายใจเมื่อ พอแล้วนะ
How long are you two gonna keep carrying on like this?
พวกแกสอง คนจะเถียงแบบนี้กันอีกนานไหมฮะ
In case you didn't get the hint,
จะใบ้ให้ นะ
I'll spell it out. Your guest
แขกของแกน่ะ ต้องการที่ผ่านตรงนี้ ไป
wants to go through.
เข้าใจไหม งานของพวกข้าคือการรักษาประตูนี้ ถูกต้อง พวกข้าไม่ให้เจ้าผ่านไปได้หรอก โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยว นะ ไม่ใช่อะไรอยู่เนี่ย นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  อุ้ย เมื่อกี้กาดมันแตกแล้วอะ โอ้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  ใช้ปืนไม่ได้ ลืม ปืนทำอะไรไม่เข้าเลย โอ้ย จับจังหวะไม่ถูกเลยอะ โอ้ยกาแตก กาแตก แตกแล้ว แตกแล้ว แตก แตก แตกแล้ว แตกแล้วใช่ไหม แตกแล้วใช่ไหม แอกนี่จะตายแล้ว แอกนี่จะตายแล้ว อุ๊ยเหี้ย เอาแอกนี่ก่อนเลย แอกนี่จะตายแล้ว โอ้ยเกาะแตกง่ายจริงเลยนะ ตัวเธอ ไอตัวนั้นชาร์จ อุ๊ยเหี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเลยนะ เดี๋ยวเลย เดี๋ยว ใจเย็นๆนะทุกคน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แอกนี่อลูดา ใจเย็นๆสิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น วิ่งก่อน วิ่งวน วิ่งวน อุ๊ยเหี้ย คือไม่โดนไอ้น้องก็โดนไอ้พี่อยู่สองครั้งอะ โอ้โห ลูด้า มา ลูด้า มาสิ ลูด้า แตกสิ แตกสิ อ้าว อ๋อ เขาเรียกพี่ เขาเรียกพี่ตัวเองกลับ คราวนี้แหละ ลูด้าคือโหดมาก โอ้ย เหนื่อย โอ้โห โอ้โห คือเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เดี๋ยวหลบก่อนหลบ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 เอือ ยังอยู่ดีไหมเนี่ยโอเค โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยได้อยู่ตายแล้วเรียบร้อย เย่ชนะแล้ว เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวก่อน เพราะข้ารอมาเนิ่นนานเหลือเกินใช่ เนิ่นนานมาก สำหรับใครบางคนที่แข็งแกร่งกว่าพวกข้า ใครบางคนที่สามารถควบคุมพวกเราได้ ชื่อของข้าคือแอกนี่และชื่อของข้าคือลูด้า พาพวกข้าไปกับเจ้าด้วย พวกข้าจะสามารถช่วยเจ้าได้มาก
Okay.
โอเค
But on one condition.
แต่มีเงื่อนไขเดียวนะ อะไรล่ะสั่งมาได้เลย
No
ห้าม
talking.
พูด ยุติธรรมดีตามปรารถนา เอาล่ะ ดันเต้เขาได้อาวุธใหม่แล้วล่ะ <laughs> สนุกของเขา คือแอกนี่เนี่ยเป็นตัวสีแดงก็จะเป็นธาตุไฟส่วนลูด้าเป็นตัวสีน้ำเงินก็จะเป็นธาตุลม น่าประทับใจ
No talking.
ห้ามพูด
Good.
ดี โอเคได้แอกนี่ลูด้ามาเป็นพี่ชาย เป็นพี่น้อง โอเค อ่าฮะ อ๋อสไตล์เลเวล2แล้วสุดยอดไปเลยทุกคน มีคิตตันกับซอสเพียส อ๋อขว้างดาบอะนะอ๋อ เคยใช้อยู่ อ่ะให้เลดเอาแค่เนี้ย โอเคไม่เป็นไรเข้าประตูกันไป เย้ mission clear โอ้ rank 4 rank ตกต่ำมาก my god โอเคทุกคนวันนี้ก็ ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า ก็ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะเจอกับอะไรเนาะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า